Number 3,
เก่งแล้ว เก่งมาก เก่งแล้ว เก่งมากแล้ว
Number ได้มีโอกาสลงไปเซต3ก็รู้สึกว่าแอบเสียดายค่ะที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดีช่วยทีมไม่ได้แต่ว่า ดีใจที่พี่ๆเขา ทำได้ดีมากๆค่ะคือภาพรวมทีมองค์ประกอบทีมดีมากแต่ว่ามีเซต5ที่เรายังเกิดข้อผิดพลาดอยู่ค่ะ
ลุงนิกเล่นกับญี่ปุ่นเป็นไงคะ
ก็ต้อง บอกว่าวันนี้เราก็ทำได้ดีมากเหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเขาก็มีเกมที่เหนียวมากจริงๆก็ ใน2เซตแรกเนี่ยเราทำได้ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับค่ะแล้วก็แต่ว่าในเซต3เซต4เนี่ยก็เขาก็ทำได้ดีเหมือนกันแต่ว่าเราก็ ใช้ผู้เล่นครบทุกคนแล้วจริงๆแต่วันนี้พวกเราก็ทำได้ดีมากแต่แค่มีข้อผิดพลาดนิดหน่อยค่ะรู้สึกเสียดายเหมือนกัน
คิดว่าได้บทเรียนอะไรจากเกมนี้บ้างไหม
เรื่องหนูว่าของหนูเป็นเรื่องของความเด็ดขาดค่ะที่แบบตัวเองยัง ทำได้ไม่ดีเลยก็ จะกลับไปปรับปรุงแก้ไขค่ะ ครั้งหน้าก็จะ เอาใหม่ให้ดีกว่านี้ค่ะ
โอ้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกแล้วก็เร้าใจ แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนเลยนะครับคือทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มากก็ตั้งแต่วีคที่1มาเราก็พยายามปรับปรุงแก้ไข สิ่งต่างๆของเราที่มันยังเป็นข้อบกพร่องให้ดีขึ้นแต่ก็ชื่นชมเขานะเขาก็ ฝึกซ้อมกันอย่างหนักแล้วก็ตั้งใจทุกคนก็เล่นดีหมดแหละวันนี้นะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเขาก็แข็งแกร่งจริงๆเราสามารถที่จะได้เซตเข้ามาก่อน2เซตแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าพอมาเซตที่3เนี่ยทางญี่ปุ่นเขาก็แก้ทางได้ดีเราก็พยายามแก้ทางนะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นของเราบางคนเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บนะมันก็เกิดขึ้นได้ในระหว่างแข่งขันนะครับซึ่งไอตัว key player ของเราทั้ง 3-4 คนเลยก็บาดเจ็บนะเราก็ต้องเปลี่ยนตัวแต่ว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนตัวน้องๆเข้าไปทดแทนนะทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมากเราก็เล่นได้ดีมากเราก็เสียดายจังหวะและโอกาส ก็พบว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เขาดีกว่าเราแล้วก็สามารถที่เอาชนะเราได้ก็คือเรื่องของ Dig Attack การทำแรลลี่การทำ Counter Attack นะแรลลี่กัน 2-3 ครั้ง 4 ครั้งอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็สามารถที่จะจบสกอร์จบแต้มนั้นได้ ก็เป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมยินดีสำหรับทีมญี่ปุ่นเขาแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแสดงความชื่นชมยินดีกับนักกีฬาของเราด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับชัยชนะแต่ว่าความพยายามที่จะได้ชัยชนะเนี่ยมันสำคัญมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึง ความเพียรพยายามแล้วก็ความศรัทธามุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองนะผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่หนักมากเราเล่นกัน5เซตแล้วก็ดีใจนะที่เราได้เซตญี่ปุ่นถึง2เซตนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้3เซตนะแต่ผมคิดว่าเด็กๆทุกคนก็ มี confidence คือมีความเชื่อมั่นมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็จุดเล็กๆ น้อยๆที่เขายัง เป็นข้อผิดพลาดแต่คงจะพยายามที่จะเอาไปแก้ไขกันในเกมต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะต้องไปดูอย่างซีเรียสเลยครับว่าใครบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน เราต้อง Recovery แล้วก็ Treatment กันยังไง อันนี้เรื่องของสุขภาพนักกีฬานี่สำคัญ เพราะว่าเกมวันพรุ่งนี้ก็เป็นเกมที่หนัก อิตาลีก็เบอร์หนึ่งของโลกนะเราคงจะต้องบริหารจัดการตัวผู้เล่นของเราให้ดีนะครับ รวมทั้งที่เหลืออีกทั้ง2แมตช์นะก็เป็นเกมที่สำคัญ เราจะพยายามเอาเป้าหมายของเราให้ได้นะครับ ทุกคนก็สู้เต็มที่ก็ต้องขอบพระคุณแฟนๆกีฬาทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เชียร์ทุกคนก็ได้รับแรงใจแรงเชียร์ก็เป็นพลังใจที่ดีมากสำหรับพวกเรา พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยนะให้ดีที่สุดนะสำหรับ week นี้สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ครับขอบคุณมากครับ ตั้งวันนี้เป็นเจ้าของวันเกิดด้วย ว่าไง
ต่อให้มันน่าเสียดายที่เราแพ้เขา 3-2ทั้งที่เราแบบชนะเขามาก่อน แต่หนูมองว่าทุกคนช่วยกันช่วยกันมากๆ support กันมากๆทั้งตัวนักกีฬาเองที่อยู่ข้างนอกสนาม ในสนามแล้วก็ทางสตาฟโค้ชทางพี่แชมป์พี่อูอาจารย์บอสอย่างเงี้ยคือเราสื่อสารกันตลอด เราพยายามพูดพยายามบอกพยายามสื่อสารกันเพื่อที่จะทำให้ทีมเราแบบ ประสบความสำเร็จนะคะ ในจุดที่เราทำได้ดี รู้สึกภูมิใจกับตัวทุกคนมากๆ อยากให้เก็บสิ่งนี้ไว้ค่ะ อยากให้เก็บ energy พลังบวก สิ่งต่างๆ ที่เราช่วยกันอย่างเงี้ยก็อยากให้เก็บไว้ค่ะ ส่วน
ว่าทุกคนอะเล่นดีวันนี้ทุกคนเล่นดีแล้วก็ แสดงศักยภาพของตัวเองมาได้ดีแล้วครูคิดว่าน่าจะต้องได้อะไรจากวันนี้ไปอยากให้ทุกคน เขาเรียกอะไรเรียนรู้ให้เร็วเพราะว่ากว่าหนูเองอ่ะจะเรียนรู้อ่ะหนูก็30แล้วอ่ะกว่าจะเรียนรู้ว่าต้องเล่นยังไงโมเมนตัมเกมต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยถ้าแบบส่งให้น้องๆเนี่ยหมายถึง น้องๆที่สามารถมีโอกาสขึ้นมากับพี่ได้แล้วเขา get ได้เร็วอ่ะ เขาจะเก่งตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ต้องรอจน30หนูอยากให้เขาได้อะไรจากเกมนี้เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีแล้วสนุกมากๆชอบทุกคนอ่ะต้องปรบมือให้ตัวเองว่าเก่งมากเลย
ทุกคนอะพร้อม support อยู่แล้วไม่ต้องไปโทษตัวเองเยอะมาก ใช่ที่หนูบอกว่าอยากเล่นเป็นตัวเองหนูก็เล่นเป็นตัวเองแบบบ้าพลังแต่วันเนี้ยมันไม่ใช่ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แก ไม่ใช่แกเลยเหมือนแกกลัว กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีคือพี่ไม่อยากให้แกคิดว่ากลัวจะทำได้ไม่ดีคือแค่ลงไปในสนามแล้วก็คอย support เพื่อนร่วมทีมแล้วก็เล่นไปเลยไม่มีใครว่าอะไรแก
มันช่วงชิงจังหวะนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันทำได้ดีมากๆทุกคน ไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีหรือว่าอะไรนะเราดีมากๆเรา support กันมากๆ คือบรรยากาศมันดีมากๆ คือวันนี้ก็คือไม่ได้รู้สึก เสียใจที่แพ้แต่แค่เสียดายเพราะว่าแค่อยากชนะญี่ปุ่นเท่านั้นเอง แต่ว่า คือเซตแรกมาก็คือวันนี้ ได้แน่ แต่ว่าโมเมนตัมมันก็อาจจะแบบ มันไม่ใช่ของเราก็แค่นั้นเอง ก็กลับซ้อมใหม่พัฒนาใหม่ แล้วก็ เก็บความเสียใจวันนี้ไปชนะวันหน้าได้แค่นั้น
ยูฟ่าร้องไห้อะไรอ่ะป๊าป๊าไม่เห็นรู้เลยอ่ะ ไหนบอกให้เราวินฟังหน่อยเด้ ยังไงลูก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เสียใจ เสียใจตรงไหน เล่นได้ไม่ดีเท่าที่ตัวเองต้องการ ก็เลยรู้สึกโทษตัวเอง
หนูอยากจะช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้ค่ะแต่ว่า คือตอนซ้อมมันดีกว่าตอนที่แบบอันนี้มันคือแย่มากค่ะพูดตรงๆ
ไม่มันดีแล้ว
รู้สึกแบบ ใช่หนูก็แบบอยากชนะหนูอยากชนะเหมือนพี่ๆแต่ว่าแบบคือแบบเป็นจังหวะที่แบบหนูไม่สามารถช่วยได้ก็คือแบบ คือบางลูกที่หนูแบบคิดไปแล้วมันทำไปแล้วมันทำไม่ได้อะมันก็เลยแบบมันก็เลยเสียโอกาสมันก็เลยทำให้ทีมมันแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซ้อมให้เยอะๆจำคำพูดไว้ เดี๋ยวให้พี่เกียวให้มันตอบคำถามได้พี่บีมนะรู้ดีแล้วความรู้สึกนี้มันเคยเกิดขึ้นเหมือนกันเมื่อ10 ปีที่แล้ว ใจเย็นๆพี่พูดเหมือนกัน
ใช่พี่บอกแล้วว่า
นะเมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ให้อดทนมากโอเค
เราทนไว้ นะ ยังไงล่ะน้องเฟิร์นร้องไห้อีกเหมือนกันอีกคนนึงเป็นไงอ่ะเนี่ย ได้ร้องอ่ะรู้สึกเศร้า
เกมที่นี้นะได้เรียนรู้หมดเลย
ฮะ หมดแรงโอ้ตายแล้ว
ขอบคุณค่ะ